ค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วนี้นะคะ เราก็จะมาสอนขั้นตอนการทำภาพเคลื่อนไหวแบบ Mask Layer ค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ให้ไปเลือกที่โปรแกรม Adobe Flash ค่ะ ค่ะ แล้วก็ให้เลือกที่ Action Script สามจุดศูนย์ นะคะ ค่ะ แล้วก็ให้ไปที่ไฟล์ แล้วก็ไปที่ Import เลือก Import to Library ค่ะ แล้วก็ให้เลือกรูปภาพมาหนึ่งรูปนะคะ ค่ะ เมื่อเราได้มาแล้วก็จะขึ้นตรง Library นะคะ ก็ให้กดคลิกค้างที่ภาพที่เราดึงมานะคะ แล้วก็ดึงมาวางไว้ตรงกลางงานของเราค่ะ ก็ Control ลบนะคะ แล้วก็เลือกเครื่องมือ Free Transform ค่ะ เพื่อปรับขนาดภาพให้พอดีกับหน้างานของเราค่ะ ค่ะ แล้วพอเราได้เราเรียบร้อยนะคะ ก็ให้ไปที่เฟรมที่ หกสิบ นะคะ คลิกขวาเลือก Insert Frame แล้วก็ไปที่ Layer ที่ แล้วก็เพิ่มมาหนึ่ง Layer นะคะ แล้วก็คลิกที่เฟรมที่หนึ่ง Layer ที่สอง วาดรูปวงกลมขึ้นมาหนึ่งวงค่ะ ค่ะ เมื่อเราได้แล้วนะคะ ก็คลิกขวานะคะ ที่เฟรมที่หนึ่ง แล้วก็เลือก Copy Frame แล้วก็คลิกที่ Layer คลิกที่เฟรมที่ หกสิบ นะคะ แล้วก็เลือก Paste Frame ค่ะ แล้วก็ไปที่ Layer ที่หนึ่งใหม่นะคะ แล้วก็คลิกขวา เลือก Create Classic Tween ค่ะ จากนั้นก็ไปที่เฟรมที่ หกสิบ แล้วก็ย้ายวงกลมไปไว้ทางฝั่งซ้ายมือค่ะ ค่ะ แล้วเมื่อเราทำเรียบร้อยนะคะ ก็ให้คลิกไปที่ layer ที่สอง คลิกขวาเลือก Mask ค่ะ ค่ะ แล้วจากนั้นก็ให้กด Ctrl Enter ค่ะ ค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะคะ ขอจบขั้นตอนการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ